เอาล่ะสวัสดีกับชมทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ที่เอออยู่กับผมนะ pub อีกแล้ว โอเค คือเราจะมาเล่นเกมยิงผี ยิงซอมบี้นั่นแหละ มันเป็นเกมเก่าใน Google Play Store มันอยู่มานานละ อ่า เขาเคลียร์ เอาล่ะ มันมีเกมโหมดให้เลือกด้วย แต่เกมที่อยากเล่นคือไม่ใช่ Training เว้ย เราอยาก Random Weapon โอ้โห City Park อันนี้คือสามารถเข้าไปเช็คห้องได้ เอาแหละ ผมจะอธิบายตามหมวดที่ผมอ่านออกนะ คอนคอนโดคุณสามารถเคลียร์ก็ได้ สามารถเคลียร์คอนโดทิ้งก็ได้ ซอมบี้จะเพิ่มขึ้นในในคอนโด อ่า อาวุธจะหายเมื่อตาย นั่นคือถ้าตายแล้วเอาอาวุธจะแตกกันแหละ อาวุธหายเมื่อตาย อันนี้เลือดจะไม่ regen defense ก็คือ defence แล้วเรามีบอลแล้วก็อยู่ได้วัน ใช่ อยู่อยู่ได้ชีวิตเดียว ชีวิตเดียวเหมือนกัน ชีวิตเดียว ห้ามฆ่าหมอ โอเค เอาเป็นว่าเราจะเล่นคอนโดก่อน อ่ะ โอเค weapon เลือกได้แค่นี้สินะ โอเค โอเค นี่คืออะไรอ่ะ โห นี่คือเพิ่มการตัวติดจิตกันของ monster เคมีเลือดอยู่สามเนาะ อาวุธรอง อาวุธหลัก โอเค เริ่มเลยแล้วกัน เล่นยังไงวะ อ๋อ เดี๋ยวไม่ได้เพิ่มเสียงวะ มันเลยไม่ได้ยิน อย่าขยับ อย่าขยับ ถ้ามึงขยับเดี๋ยวกูจะยิงไม่โดน กระสุนเหมือนจะ infinity ด้วยนะ เป็นลีออนแป๊บนึง อุ้ย หน่วยสว่านมาว่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนอนนอนนอนสกี้จะได้รับป้าปาราปบป้าป้าปาราปบสกี้จะได้รับป้าปาราปบอย่างงี้ก่อนป้าป้าปาราปบ เฮ้ย ตายยากจังเว้ย เฮ้ย เออไอ้เหี้ย ตายสักที อืม ลงไป ฉีกถุงเลกลางพื้น โอ้ยเหี้ย นอนไปมึงอ่ะ เออ สาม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  เอือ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 อ่า ตายแล้วทุกที ยังอีกเหรอ สกีจะได้รับป้าป้ารับผมแป๊บนึง ความพยายามจริงๆคนนี้ ลุกขึ้นมา มึงอ่ะ โอ้ชิบหาย ทีแป๊บ ปัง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  รีโหลดดิ้ง ปังปังปังถีบแม่งปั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 ง ปังนี่แม่ปัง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 นี่แม่ ปังปังชิบหายก็หมด อืมเขินเหรอ เออจบสักที เฮ้ย เลเวลสครี ผมว่าผมคงน่าจะผมผมว่าผมคงได้ตัดช่วงโฆษณาทิ้งนั่นแหละ เอาเป็นว่าถ้ามันมีโฆษณาผมจะตัดทิ้งทันทีเลยนะ มันน่ารำคาญเวลาเล่นเกมอะอยู่เนาะ อ่าอาวุธรองอาวุธหลักก่อนแล้วกันนะ มีเงินแปดร้อยเองเหรอ ปล่อยไปแล้วกัน เออว่ะลืมเพิ่มเสียงเลยเว้ย ไม่ไม่เป็นไรหรอกมั้งสกีจะได้ดาป้าปาราโปป้าป้าปาราโปสกีจะได้ดาป้าปาราโป Return to the next battle แล้วแต่ลุงเขียนจะทำไงมันจะออกมาเองเหรอ I am scared man สกีจะได้อุ้ยเยอะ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 สกีจะได้ดาป้าปาราโปปร แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ดอร่า รอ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 แป๊บนึงลูกสมุด โอ้ นอนไปมึงอ่ะ นอนไปมึงอ่ะนอนแป๊บนึงลูกสมุด นอนไปมึงอ่ะ บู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  เฮ้ย บาบาโบเอ้าเอาหมดแล้วเหรอ Main to menu ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวปรับเสียงก่อนนะ คือ เสียงซาวเนี่ย มันเป็นเสียงซาวที่ ค่อนข้างจะ เซฟอะ ไม่คือมันค่อนข้างน่ารำคาญนะ ฟังเอาแล้วกัน อุ้ย ผิด back play ไม่ play อ่ายังตามอยู่เนาะ อุ้ยเฮียโคตรดังเลยสัส โอเค ค่อยดีขึ้นหน่อย มีหนึ่งคนไม่เป็นไร หนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งเอเอ ไปลูกกระสุน นอนไป นอนไป อย่าหวังจะได้ขอความเมตตาฉันอีก อยู่เฉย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  เออนอนไป ชิบหาย เขินเหรอ เขินเหรอเขินหามง ตอนเราซ้ำศพเราจะได้เงินด้วย โอเค แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ต่อแถวกันดีๆทุกคนต่อแถวกันดีๆได้แน่นอนว่าได้ทุกคนได้ทุกคน ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน ไม่ต้องแย่งกันไม่แย่งกัน เออ อืมมึงมาทำไม มึงมาทำไมมึงอะ หายยังยิงขายิงขา เหลือเหลือเหลืออีกตัวหนึ่งไหมดูกันก่อน ยิงขา ยิงขายิงขาเออเออ อ่ะตายยัง โหขานี่นี่ อ่ะตายยัง เออไอ้เหี้ย ทำว่าฟาร์มเงินนะทุกคนอย่าว่ากัน อ่ามีเงินสองพันกว่าแล้วเว้ยเอาสักหน่อยแล้วกัน วันนี้เราซื้อพระเอกดีกว่าไหม ไม่ดิเก็บสักอีก อีกสักคอนโดนึง ป่าหรอกกูกูจะได้ปืนใหม่ปืนแบบปืนที่ดูเท่กว่านี้หน่อย อืม เอ้ยมีตำรวจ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  ชิบหาย โอ้โหโไปทางนึงโลโก้ศูนย์ เรียงคิวเรียงคิวเรียงคิว โอ้ยชิบหาย ใกล้เกินใกล้เกินใกล้เกิน อืม เคยปิดหน้าเขินเหรอฮะ เขินเหรอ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  ลงไป โอเคน่าจะตายแล้วล่ะ อุ้ย ไปตรงนึง เรียงคิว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  ไม่ต้องห่วงทุกคนเรียงคิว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  โอเค เรียงคิวกันไว้ทุกคนได้ทุกคนได้ทุกคนทุกคน ไม่ต้องแย่งกันไม่ไม่ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน อืม อืม ยังอีก อะไร เป็นไง อะไรอ้อนวอนอะไรฮะ อ้อนวอนอะไรอุ๊ยเขินเขินปิดหน้าพ่อมึงนะเขินเขินไอ้สัส เขินไอ้สัส อืมอืมอืม ไอ้เคไม่เบื่อว่ะ ปัง ตายมึงอ่ะไอ้โดนแล้วแล้วแล้วตายตาย เออมันต้องอย่างนี้ดิ อ่ะตอนนี้รวมสี่แล้วมีสามพันละไป ซื้อปืนสุด อุ้ย ชิบหายละปืนกล นี่ใจจริงก็อยากซื้อสไนด์นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไม่อะเล่นกระสุนเยอะดีกว่า สำหรับเหตุการณ์อย่างเงี้ยนะทุกคนเหตุการณ์ซอมบี้เกิดขึ้นจริงๆอะนะสมมติว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริง สิ่งที่คุณควรทำคือคุณต้องหาอาวุธที่มีกระสุนเยอะ คุณต้องหาอาวุธที่มีกระสุนเยอะ เพราะว่าอะไรที่มีกระสุนเยอะ มันทำให้คุณปลอดภัยได้ แน่นอน อุ๊ย อันนี้อะไรเนี่ย เอาอันนี้มาแล้วกันนะ damage สี่สิบหกหารห้า อะไรวะเนี่ย อ๋อกระสุนไฟเหรอ อ่า ลองดูสิ ลูกซองก่อน โบง Headshot แป๊บนึงนะ โอเค Headshot อุ้ยอุ้ยยังไม่ตายไม่ตาย ไปดีเค Headshot ไม่ต้องแย่งกันได้กันทุกคน อืม Headshot อุ้ยอุ้ยยังไม่ตาย อืม บนึง ดอกลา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 บนึงโหลกระสุน อืมอืม โอ้ลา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 แป๊บนึงนะโหลกระสุนแป๊บนึง แบ่ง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  ทำไมไม่กลัวแบบนี้ หกสิบสี่น่าเล่นนะ I said my city la pa pa la po pa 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 la po คนข้างล่างแม่งสุดจริงเว้ยความพยายามเนี่ยอะไรอ้อนวอนห่วยสัส แป๊บนึง อืมอืมพิมพ์หายละ ออกไป โคตรชิวอ่ะอืม โหลกระสุน เอาจริงก็ใช้ได้นะ เอาจริงก็ใช้ได้นะ เออ สำหรับลูกซองเนี่ย ถือว่าใช้ได้เลย น่าซื้อสเปซมาเล่นนะเนี่ย เอ้ย อันนี้ก็ได้นะ อันนี้ อันนี้ก็ได้เนี่ย ไอราคาห้าพันสองเนี่ยก็ได้นะ เออเว้ย มันถือว่า มันไม่กระสุนติดไฟอะดิ อันนี้ใช้ก็คือปืนหกสิบนัด เอา อ่า อันนี้ดีกว่าไหม เอาเป็นกระสุนไฟ อ่ะ คราวนี้ก็จะยิ่งรัวขึ้นหน่อย โอ้ชิบหาย ค่อยๆหยอด ค่อยๆหยอด ทุกคนเขินเหรอวะ แป๊บนึง ห้าหกเจ็ดแปด อ่ะโอเค นี่เราก็เสร็จไป พลางๆ อุ้ย อืม อืม เฮ้ย เราก็สุดดีกว่าไหม โหลดกระสุน ก็มันดีนะ สามสี่ห้า เฮโชด เฮโชด โหลดกระสุน อ้าว สิบเก้าเหรอ เอาเป็นอีกสักรูปหนึ่งแล้วกัน ค่อยค่อยหยอด เราก็สุดรอ เราก็สุดรอ แป๊บนึง อ่ะ นั่นแหละ อ่ะ อ่ะ ห้าหกเจ็ดแปดอ้าวยางโอ้หมดโอ้หมดเหรอ ซับเบิล เยอะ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  แป๊บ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  แป๊บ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  อ่ะชักกระตุกชักกระตุกชักชักกระตุกชักกระเดา โอเคอ่ะโอเคเอาจริงๆคลิปมันก็มีแค่นี้แหละคือก็แค่อยากเล่นเฉยๆ คิดถึงเกมเก่าอ่ะอ่าโอเค เอาว่าใครชอบกดไลค์กดซับด้วยครับวันนี้ไปละ